สวัสดีค่ะ ผ่านมาเจอรถหล่อค่ะ รถใครเนาะทำไมหล่อแท้ โอ้โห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 เห็นรถเรามารีบวิ่งใหญ่เลย เอีย
โอ้โห เสียวุฒิครับดับซิ่งดินด่วนครับ
ขับเองเลยค่ะ
ครับเจ้ายักษ์
เสียวุฒิขับเองเลย
สุดยอดสุดยอด
วุ้นเคยเห็นแต่เขาบอกว่าเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์วุ้นเพิ่งเคยเห็นรถตัวจริง
จวดเลยครับ
ตัวจริงเสียงจริง
วันนี้เจ้ายักษ์ได้มีโอกาสนะครับ ผมแหละได้มีโอกาส มาถ่ายทำเจ้ายักษ์
วุ้นเพิ่งเคยเห็นพี่วุฒิขับรถ โอ้ ขึ้นขับเองเลยค่ะคันนี้ ฝุ่นคลุ้งเลย โอ้ควายตกใจ ฝุ่นคลุ้งเลย ยางหล่ออ่ะ ตรงนี้น่าจะ ร้อยเที่ยวนะคะ ตามที่ได้ยินเจ๊แคทบอก ให้ เจ้ายักษ์ เทคนเดียวเลย สุดยอด โอ้ยางเก่า ยางเก่ายางเก่า โอ้โห อลังการ โอ้ ท่อ โอ้โห แสบแก้วหูเลย เจ้ายักษ์อลังการมาก โคตรหล่ออ่ะ ดูท่ออ่ะ โอ้ ท่อนี่อลังการเลยพี่น้อง โอ้ เคยเห็นแต่คนอื่นเอามาลงคลิปเนาะ วุ้นเพิ่งมาเจอ อลังการงานสร้าง โอ้ คุณ ทำไมเสียงท่อเป็นแบบนั้นตี ดินดูท่อ ฟ้าท่อจังไหนมาหลายแท้
หลายข้อหาได้
สวัสดีค่ะ
เอามาไปบอก
โอ้ท่อแหม
โอ้ไปเลย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ท่อสิบสี่ เป็นตะหนักเนาะ
ไปแล้ว
โอ้วิววิวเลย ไปค่ะเราจะตามเจ้ายักษ์ไปที่บอดินนะคะ คลิปนี้ก็คลิปสั้นเหมือนเดิมเนาะหลายๆคนบอกชอบสั้นๆหลายๆคนบอกชอบคลิปยาว สรุปมันก็มียาวบ้างสั้นบ้างเนาะโอเคค่ะมาตามกันต่อคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไม่โอเคค่ะ